หลายอยู่
คนขึ้นคนขึ้นอู้พูดอ่ะพูดอ่ะ
นี่ตะก่อนไง
ปลากระสู
นี่
มาปลาคอปลา
ปลากระสูดไว้น่ะลาบ อันนี้ปลาหยัง
เล็บลิ้นเล็บเล็บ
ปลาอันหมูบ่
คือดินแห้งแข็ง
กันนวลจันทร์
เป็นปลาดินคือคนเล่นน้ำเรื่อง
บักเสียแดงแหม่บักเสียแดงแหม่มันปวนอยู่เดี๋ยวนี้
แต่มีปลานิ่นบ่
ยังไม่ซอยจะน้อยอย่างนี้ได้นะปลานิ่นอยู่ในหันตัวสองตัว
ปลาคอใหญ่ปลาปลาคอตัวนี้ไหมเป็นปลาคอบ่นี่
อ่านั่น
โอ้หอยกันหลายอุ้ย ปลานวลจันทร์
นายกมาก่อน
เอาปลานิ่นหน่อยเอาย้อนลงคือเก่าหั่น เอาปลานิ่นหน่อยย้อนลงอ่ะ กีตาร์กีตาร์ย้อนปลานิ่นหน่อยลงน้ำอีก
เดินโลนึงหมด
เออ
โอ้ย
มีมีดังอ่ะมีตัวออกมาแล้ว
เฮ้ย เก็บ เลี้ยมัน
กองเชียร์
อันนี้มันหมุนบ่ เขา เขาเผายังไงเนี่ยมันหมุนนี่
นั่นนี่นั่นนี่
โอ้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 
ปลานิ่นปลานิ่น นั่นปลานิ่น ไอ้กูมาใส่แม่นั่นแม่ นั่นปลานิ่น
คนขึ้นไปผล
นั่นปลานิ่นพอดีนั่น
<laughs> ปลานานี่อึดกินพี่น้อง อืม ตาตาตะเพียน
จะปลาตะเพียนกับปลาสู
แต่ว่าปลาคอบ่
เด้เขาบอก ใจเกินร้อยเด้
ไอ้ลงเฟซอยู่คนไหนลงเฟซอยู่ ออกแล้ว บุยเลย กำไว้กำไว้ กำไว้กำไว้ กำไว้แล้ว
โอ้ อุ้มเอาอุ้มเอา
ถึงนี้เห็นตัวนึงเนี่ยผมบอกว่า บุยได้พอ เออ
มันเฟียฟังอยู่ข้างนี่
แพง
อ่าคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง
เฮ้ยแพงบางทีทีแล้วเนื้อหลายคือหยังนี่
ขอบคุณทุกการรับชมจ้า
บ่ค่อยสิเฮ็ดสมบักอย่าง
โอ้กันเออ
ใส่ใส่ยาใส่อะไรอีหยังเนี่ยหัน
สวย ไปปลาค่ะ
<laughs> มา
ปลากับคน
พอละ พอละเฮา ฮะ พอ บ่อยากมันตัวใหญ่
นี่เด้อบักจ้อยปลาบักจ้อยอยู่นี่เด้อนี่
บักจ้อย